การศึกษาเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะว่ามันจะอยู่ติดตัวกับเราไปตลอด การศึกษาก็อย่างที่ว่าคือสอนให้เราคิดให้เป็น แล้ววันหลังเนี่ยเราจะได้ ไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราจะสามารถที่จะอยู่ได้ แล้วก็สร้างสรรค์ต่อไปได้ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยพนักงานของเราก็เหมือนกันก็เหมือนลูกของดิฉันอีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเหมือนกันการศึกษาคือการศึกษามันไม่จำเป็นเฉพาะที่โรงเรียนนะมันการศึกษาคือมันคือตลอดชีวิตนั้นทำไงเราถึงจะมีอะไรที่เราจะพัฒนาเขาได้ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นต้องไปเข้าคอร์สอย่างเดียว แต่ว่ามีกิจกรรมยังไงเพื่อให้เขาพัฒนาหรือแม้กระทั่ง morning speech อย่างเงี้ยการการหา topic มาพูดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นการ สอนเขาด้วยให้เขาได้พัฒนาความนึกคิดอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องมีตลอดนั้นดิฉันคิดว่า ชีวิตคือการลงทุนใช่ แต่การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการให้ความรู้